พณัชกร รู้ไหมฉันยังคิดถึงเธอมากๆฉันยังอาวรณ์แต่งเรื่องของเราให้มันออกมาเป็นพันภาพและฉันก็ไม่คิดมาก่อนจะทำยังไงถ้าไม่มีเธอในวันข้างหน้า พูดเรื่องของเราและฉันจะบ้าคิดถึงปี2019วันที่ฉันรู้จักเธอวันแรกๆคำว่ารักฉันไม่คิดมาก่อนว่าจะได้รู้จักกับมันแน่ๆแต่ว่าเธอก็เข้ามากอดทำให้ฉันออกจากวันแย่ๆแล้วก็ เธอเป็นเหมือนกับทางแรกๆฉันอยากจะดีกว่าเดิมมากๆอยากจะมีเธอมาเดินข้างๆไปส่งเธอขึ้นรถโรงเรียนดีใจเหลือเกินตอนที่มีเธอข้างๆอยากกลับไปอยู่ที่เดิมมากๆหวังว่าสักวันเธอจะทราบยังมี1คนที่รอเธอก่อนและอยากจะบอกดีใจที่เจอมากๆฉันชอบแรปรักฉันโดยที่เพลงแม่งไม่ต้องแมสคนที่ไม่รู้จักฉันดีเธอบอกว่าไม่ต้องซีเธอบอกฉันว่าไม่ต้องแซดไม่มีเธอคงไม่รอดแล้วถ้าไม่มีเธอคงไม่รอดแล้ว
เธอทำให้
ขอบคุณที่ทำให้ฉันชอบแรปเห็นเธอไปเที่ยววันเกิดเธอสตอรี่คอนเสิร์ต saran หวังว่าสักวันเราจะกลับมาเจอถ้าหากว่าเพลงฉันนั้นมันเกิดจะดังตอนนี้ฉันยังไม่มีคอนเสิร์ตแต่ถ้าเกิดเพลงนี้เธอนั้นเปิดมาฟังจำได้เธอบอกว่าฉันจะเฉิดถ้าหากในวันนี้ฉันเกิดจะทำเธอบอกฉันเป็นตัวเองดีสุดฉันไม่จำเป็นต้องเก่งอย่างใครเธอชอบที่ฉันเป็นตัวของตัวเองไม่จำเป็นต้องเขียนเพลงให้มันเก่งกว่าใครเรื่องแย่ๆเธอบอกว่าอย่าไปเก็บเพราะว่าฉันจะเป็นคนที่เจ็บกว่าใครคอยบอกว่าฉันสู้อยู่ตลอดเธอจะเดินเข้ามากอดแล้วก็บอกว่าฉันเก่งจะตายขึ้นมาแล้วนะฉันทำมันได้หมดโดยที่ไม่มีเธอช่วยฉันยิ้มทุกวันแบบที่เธอบอกโดยที่เธอไม่ต้องบอกเลยด้วยฉันมีความสุขตลอดโดยที่ฉันไม่ต้องกอดเธอด้วยแต่ว่า
ฉันเก่ง
ก็มีบางอย่างที่อยากจะบอกเธอด้วยโคตรคิดถึงเธอเลยจริงๆฉันพูดจริงๆเธอรู้ไหมอยากโทรหาเธออีกทีนี่เสียงฉันเองเธอคุ้นไหมเพลงนี้ตามที่เธอบอกเมื่อ6ปีก่อนอยากให้เธอรู้ไว้ฉันยิ้มมันอยู่ตลอดเหมือนที่เธอบอกเลยนะเธอรู้ไหมอยากให้เธอบอกกับฉันเหมือนก่อนอยากให้เธอกอดคนนี้มากๆใจของฉันมันฝ่อตอนที่เธอไม่ปลอบอยากให้เธอมาอยู่ตรงนี้ข้างๆ
แม่งโคตร
คิดถึงเมื่อก่อนตอนที่เธอบอกให้ฉันยิ้มมากๆแล้วก็ เหี่ยวใจคนอื่นไปทิ้งขว้างๆไม่เข้าใจมันเป็นเพราะอะไรวะเรื่องราวสองนั้นที่หยุดเธอบอกให้ฉันเดินต่อไปนะถึงแม้จะช้ำที่สุดเธอเป็นคนที่ฉันนั้นรักที่สุดและเธอก็ทำให้ฉันช้ำที่สุด ตอนเด็กเธอบอกว่าเบอร์7มันเป็นเสื้อที่เหมาะกับฉันที่สุดและฉันก็ไม่คิดว่าจะเจอมาก่อนกลับไปอยู่ที่เดิมตลอดฝันถึงเธอแต่เรื่องเดิมๆเธอเดินมาหาเธอเดินมากอดตั้งแต่เธอไปฉันยังเติมตลอดคิดถึงตอนที่เธอเดินมาปลอบยอมรับว่าฉันรักเธอมากแล้วก็อยากให้เธอทราบว่าฉันคิดถึงเธอตลอด